ฟังคลิปเต้ย Mystyle เล่าความชะล่าใจเรื่องการหาเงินได้เยอะนำไปสู่หนี้สินก้อนโต จากกรณีหนุ่มเต้ย Mystyle เน็ตไอดอลชื่อดังวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ดาวดังในทวิตเตอร์และ OnlyFans เสียชีวิตกระทันหัน เมื่อช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา ล่าสุดผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้นำคลิปที่เต้ยเคยไลฟ์สดพูดเรื่องหนี้สินว่าน้องนั้นมีรายได้จาก OnlyFans เดือนละ ห้าแสน บาท แต่ช่วงที่ผ่านมาติดปัญหาเรื่องเอกสาร เงินที่ควรจะได้ก็เลยโอนเข้าไม่ตรงเวลา เลยต้องหมุนทางนั้นมาแปะทางนี้จนระบบล้ม เสีย และต้องไปกู้นอกระบบเลยไปกันใหญ่ พอไปปรึกษาก็ได้คำตอบจากที่บ้านว่าให้รอไปก่อน ให้คุยกับลูกค้า พร้อมยอมรับสารภาพจะผ่อน ถ้าไม่อยากผ่อนก็ไปแจ้งความเอา ขณะเดียวกันทางด้านหนุ่มเต้ยก็บอกว่าครอบครัวนั้นไม่ช่วย ผมเสียใจไปแล้ว ต้องเดินหน้าสู้ปัญหาเอง ถ้าเขาจะช่วยผมยินดีรับความช่วยเหลืออยู่แล้ว